<laughs> โอ้ยพี่น้องป้องปายเออสั่นกันเนาะ <laughs> อ่าเด้อภาษาของคุณได้เด้อค่ะเด้อเป็นกำลังใจเด้อค่ะเด้อภาษาแม่เอา <laughs> อยากนอนแห้งว่าสั่นอยากนอนหลายว่าสั่นอยากนอนต่ออยากนอนอีกแหมเดี๋ยวจะซื้อมาให้ว่าสั่นเนาะค่ะเนาะที่เหลือเป็นพี่ภูตะวันเจ้า ที่เหลือหมดเวลาเดียวว่าสั่นรูปรูปเดี๋ยว น้องไม่ชอบรูปอะไรชอบรูปรูปอะไรนะรูปไม่ใส่เสื้อ <laughs> พี่น้องเอ้ย <laughs> รูปอื่นไม่ชอบรูปไม่ใช่รูปอื่นน่ะชอบอยู่แต่ว่า มันแบบว่ามันสะกิดตาตรงไม่ใส่เสื้อ <laughs> ไม่ไอตอนเนี้ยไม่ได้ใช่อะไรนะมาสั่นไม่ใช่อะไรนะมาสั่นดูแต่รูปไม่ใส่เสื้อ <laughs> พี่น้องเอ้ย <laughs> พี่น้องป้องป่ายพี่น้องป้องป่ายอุ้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 ยมาสั่นทุกคนมาสั่นสุขุทุกคนพี่น้องป้องป่ายเด้อมาสั่นนะคะเนาะเป็นกำลังใจหีหลายเด้อค่ะเด้อมาสั่นนะคะเนาะแม่แม่แน่จริงเหรอจริงเหรอคะเสื้อไหมพรมเสื้อไหมพรม <laughs> เด้อเด้อสนใจไอ้ตัวไม่ใส่เสื้อพี่น้อง <laughs> โอ้ยถูกต้องจ้าอาจารย์ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ พี่อ้อยพี่อ้อยขอบคุณมากนะคะพี่อ้อยประสานเป็นกำลังใจให้หนูนะคะขอบคุณมากนะคะพี่อ้อยนะคะ แม่นะคะเนาะแฟรี่แฟรี่ประสานปลายประสานน้องสาวเอ่อสวัสดีจ้าน้องสาวค่ะประสานขอบคุณมากๆนะคะบ๊ายบายประสานพี่เผลอใจรักประสานหัวใจหัวใจก่อนก่อนขอบคุณค่ะพี่เผลอใจรักนะคะขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวเด้อประสานพี่น้ำอ้อยประสานสวัสดีนะคะ ทุกบ้านเลยนะคะประสานพี่น้ำอ้อยประสานเอ่อสวัสดีจ้าน้องเผลอใจรักนะคะขอบคุณหลายๆเด้อประสานเป็นกำลังใจให้หนูเด้อประสานนะคะเนาะอ่าพี่น้ำอ้อยประสานสวัสดีนะคะพี่ตู่นะคะประสานกับรูปบนเตียงละเจ้าประสานแม่แม่ประสานเนาะกันเนาะประสานนะคะเนาะอ่าแฟนรี่ประสานจะอยู่น้ำโดนโดนเด้อประสานแปดปวดโอเคได้ได้ได้ประสานเนาะกันเนาะเข้าห้องน้ำอีกแล้วประสานพี่เผลอใจรักประสานสวัสดีนะคะพี่ตู่ครับประสานเนาะกันเนาะอ่าแฟนรี่ประสานเดี๋ยวคอยอ่านเซตก่อนเดี๋ยวคอยสิออกมาจอดนอนโอเคได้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 เด้อประสานเผลอใจรักประสานพี่อ้อยครับสวัสดีนะคะประสานพี่เปียกพี่เปียกประสานพี่ตู่ว่าสวัสดีนะคะทุกท่านนะคะเนี่ยน่ารักกันเหลือเกินนะคะขอบคุณมากนะคะที่เป็นกำลังใจให้หนูนะคะ พี่เปียกประสานพี่เปียกสวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเด้อค่ะวสันนะคะ พี่น้ำอ้อยนะคะ ก็เหมือนกันนะคะขอบคุณมากนะคะวสันขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเนาะสุขุสุขคนเลยพี่น้องป้องปายนะคะเนาะนะคะ อ่าพี่เปียกก็สวัสดีทุกท่านนะคะ เดี๋ยวเด้อว่าสั่นเอานะคะเนาะว่าสั่น <laughs> พี่ อ่า พี่พี่น้ำอ้อยว่าสั่นสวัสดีทุกอ่าพี่สวัสดีแฟรี่นะคะว่าสั่นแฟรี่ก็กราบพี่เปียกค่ะแม่กราบงามๆมาสั่น พี่ตู่บอกว่าอ้าวเก่งจังน้องรักว่าสั่นทายถูกซะด้วยว่าสั่นเนาะค่ะเนาะอ่าแน่ๆนะคะของแท้ค่ะว่าสั่นเนาะค่ะเนาะนะคะ เอ่อเผลอใจรักนะคะว่าซันหกว่าซันเด้อว่าซันจ้าได้ได้ได้หกว่าซันจ้าว่าซันแฟรี่ว่าซันนะคะพี่น้ำอ้อยสบายดีไหมคะว่าซันพี่น้ำอ้อยสบายสวัสดีค่ะคุณเปียกนะคะพี่น้ำอ้อยก็หัวใจหัวใจกอดๆมาให้หนูนะคะตึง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 อุ๊ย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 นะคะเนาะขอบคุณมากค่ะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเนาะพี่เปียกว่าซันสวัสดีสวัสดีนะคะพี่ปิยะโอ้อันแฟรี่เด้อว่าซันพี่เปียกแฟรี่เด้อปิยะนะว่าซันเผลอใจรักว่าซันปิยะครับประสานหัวใจหัวใจกอดกอดหัวใจหัวใจกอดกอดอ่ะหัวใจหัวใจกอดกอด โอเคนะคะขอบคุณหลายๆเด้อประสานนะคะพี่เปียกประสานเมื่อคืนไม่อยู่แป๊บเดียวหายกันไปหมดเลยประสาน <laughs> ไปเซเว่นมากประสานโอ้ยประสานพี่น้ำอ้อยประสานขอบคุณมากนะคะที่เป็นกำลังใจให้หนูนะพี่น้ำอ้อยเด้อประสานนะคะเนาะสุขุสุขคนอุ้ยอุ้ยพี่น้องป้องไปพี่น้องป้องไปอุ้ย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 ประสานเนาะค่ะเนาะ <laughs> นะคะ เด้อประสานขอบคุณนะคะที่เป็นกำลังใจให้หนูนะคะประสานนะคะเนาะ วันนี้พี่เปียกไปไปไปไหมพี่ประสานวันนี้พี่เปียกไปไหมคะประสานนะคะเนาะ หนูตื่นแต่เช้ามาให้เลยนะเนี่ยประสานนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเนาะสุขสุขคนพี่น้องป้องปายเด้อประสานนะคะเนาะ นะคะ พี่น้ำอ้อยพี่น้ำอ้อยหัวใจกอดมาประสานนะคะเนาะประสานขอบคุณมากเลยนะคะพี่เปียกประสานสวัสดีนะครับคุณน้ำอ้อย ชื่อหวานดีจังครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยประสานนะคะน้องแบงค์น้องแบงค์ของเรามาอีกแล้วนะคะประสาน